น้ำหมูจับมันเด้
จะดานกล้วยเกยโค่นหมดเลยครับ แต่ถ้าบ้านไหนเขาไม่มีเพาะปลูกก็ไม่เป็นไร
อาจารย์ครับหมูมีเยอะไหมครับ
เยอะจ้ะ เยอะ
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณเดี๋ยวนี้ก็เป็นร้อยเลยจ้ะก็เดือดร้อนที่ปลูกต้นไม้แล้วปลูกผักอะไรก็ไปกินไปดุนที่เขาจ้ะ
ส่งผลกระทบต่อชุมชนหรือว่านักเรียนยังไงบ้างครับ
ไม่จ้ะเขาจะไปเขาเอง
อืม
บ้านไหนอาหารให้กินเขาจะอยู่บ้านนั้นน่ะจ้ะ
อืม อืม
เขาจะอยู่ตามธรรมชาติ